น้อง GOOVE ตะลุยกินบรรทัดทองสแควร์ที่จุฬาซอย 5 น้อง GOOVE ชอบมากเลยครับ ถ้าเป็นเรื่องของกินน่ะ น้อง GOOVE สู้ตาย สู้ๆครับ พูดดีๆดิ มันบ้าปะเนี่ย เปิดด้วยร้านแรกป้าป้ามิวขอดื่มโกโก้ปั่นก่อนนะครับเพราะโกโก้มีแม่คนเดียวครับ เฮ้ย เกี่ยวอะไร ไม่มีอะไรครับ แค่คิดว่าถ้าได้ดื่มอะไรหวานๆก่อน จะทำให้โลกนี้สดใสเป็นสีชมพู ดูน่าอยู่อะครับอุ้ย โลกสวย ขอไปเติมเบาหวาน เอ้ย ความหวานต่อกับไอศครีมนมฮอกไกโดสุดแสนละมุน top ด้วยซีเรียลไมโล และเยลลี่แดงกันที่ร้าน Good Kids กันนะครับ น้ำปั่นร้านนี้น่ากินมากเลยครับ ขอลองสั่งมะม่วงเสาวรสปั่นหน่อยละกันครับ สดชื่นจังเลยครับ GOOVE ชอบ เอ้ย นั่นมันน้ำผึ้งมะนาว Slurpee ใช่ไหม ของโปรด GOOVE เลย ไม่กินไม่ได้แล้วครับ สุดยอด นี่แหละสิ่งที่ GOOVE ตามหา มันดีมาก ร้านนี้มีไอศครีมรสอะไรแปลกๆเต็มไปหมด รสต้มยำ วาซาบิ แกงเขียวหวาน เฮ้ย รสชาติมันจะกินได้หรอ งั้นขอลองสตรอเบอรี่ชีสเค้กกับต้มยำละกัน เฮ้ย รสชาติแปลกใหม่ อูมามิ อร่อยนะทำเป็นเล่น เรายังไม่ได้กินของคาวเลยนี่นา ไปร้านนี้กัน GOOVE สั่งสปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมเบคอน แค่ 88 บาทเอง ขนาดอยู่ตรงนี้แล้วยังได้กลิ่นหอมเลยอะอดใจไม่ไหวแล้ว ซวบเลยละกัน เฮ้ย ระวังติดคอนะ สั่งแดงโซดาไข่มุกร้านนี้ดีฝ่าสบาย เฮ้ย ชื่อร้านน่ารักอะอากาศแบบนี้กินแล้วสดชื่นดีจัง ไปต่อกันที่ลูกชิ้นปลาและลูกชิ้นกุ้งชิ้นโตๆกินให้ตัวแตกกันไปเลย ราดน้ำจิ้มแซ่บๆ โอ้ยน้ำลายแตก ขอไปดับความเผ็ดด้วย soft ไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้น และ frosty โยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตน้ำแข็ง top ด้วยสตรอเบอรี่และกีวี อร่อยอะผลไม้ก็สด กินแล้วสดชื่นสุดๆ ของคาวยังไม่หนำใจ ไปต่อด้วยขนมจีนน้ำยาปูกันครับ จะบอกว่าเด็ดมากต้องมากิน มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ ไตปลา แกงเขียวหวาน หูย แซ่บนัว โอ้ย เผ็ดอีกแล้วอะไปร้านนี้ดีกว่า กวยอีกั้ง แม่ค้าชื่อกั้ง และชอบกินเฉาก๊วย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้าน สั่งเฉาก๊วยนมสด ชาไทย และโรตีมาแก้เผ็ดหน่อยดีกว่า เฉาก๊วยเขามี2 texture นะ ข้างบนกับข้างล่างเห็นปะ แล้วโรตีอ่ะเขาใช้ก้านอบนะไม่ได้เอาไปทอด อร่อยไปปะคะเฮ้ย มีไหตี้เหล่าด้วยเหรอเนี่ย สันคอหมูสไลด์ หมูสามชั้น เส้นมาม่านุ่มๆ สดน้ำซุปร้อนๆ กินคู่กับน้ำลิ้นจี่ ขนมปังทอดไส้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นกรอบๆร้อนๆ ทอดใหม่ๆเลยและตบท้ายด้วยขนมปังสังขยาและช็อกโกแลตที่ร้านปังหยา หุยสังขยาเน้นๆ ให้มาแบบไม่กักเลยทีเดียว GOOVE ถูกใจ เขาเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาหาอะไรกินแบบ GOOVE กันนะครับ